สวัสดีครับทุกคนพบกับ เรากันอีกแล้วโอเคมาวันนี้เราเล่นฉุนกินนะแล้ว มันไม่สวยตรงที่มันมีฉุนกินสองตัวแล้วแบบ มันไม่ดีอ่ะ มาปั่นกันเลย เอากายกรรมจุกอยู่รอจุกไปเลยนะเดี๋ยวฉันปั่นให้เองไม่เป็นไรหรอก <coughs> ต้องเริ่มปฏิบัติการดัดเสียงอีกแล้วเหรอ โอเค ก็คือนะจ๊ะอ้าวผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ทำยังไงดีเอา โอ้อีไล พูดนี้จุกเป็นจุกง่ายสุดด้วย หนูไม่ได้ตอแหลนะจุกเป็นจริงๆอีไลล้มเร็วไปไหม ใครจะไปช่วยล่ะอีไล
เขาบอกให้สู้ๆโว้ย
ไม่เอานะสู้ๆหน่อยเพื่ออะไร เพื่ออะไร ฉันขอถามหนึ่งคำได้ไหมว่าฉันจะรักเธอตลอดไป ฉันร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่หลงแกนะ
อีตอแหลหน้าเหมือนหมา
อ่ะ ฉันปั่นพลาดแล้ว <gasps> หายไปแทบครึ่งหลอดตายแล้ว ขอโทษนะไม่ต้องขอโทษ อีไลโอช่วยด้วยกับปิงค่ะรู้สึก อัดคลิปแล้วปริงมีการปลิงปลิงนิดหน่อยช่วยเพื่อนให้ได้นะ <gasps> ทำไมทำแบบนั้น เดี๋ยวฉันต้องเป็นนางฟ้าไปช่วยเพื่อนซะแล้ว เทพธิดานางฟ้ามาแล้วค่ะรอความช่วยเหลือก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหอี skin นี้ ได้เลยว่า ทำไม ทำไม ช่วยเพื่อนไปค่ะเราต้องใช้สมาธิโอ้ดีนะเอาไทยมาด้วย เป็นไงล่ะคะ น้ำหอมพกไทยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองก็เอาไทยมา โอบ้าตาย
เกนเลยจอร์จ
เราต้องรีบไปแอบก่อนนะ ไม่งั้นเราตายแน่เลย
ถึงที่มะ
เราต้องไป
นี่
แอบก่อนนะคะ โอ้
เพื่ออะไร
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
เอาตัวนี้เหรอ
อีไลนกก็ยังไม่ได้ใช้ ลาก่อน อีไลไปหวันแล้ว ใครก็ได้มาช่วยฉันที ขอสักคนหนึ่งล่ะ ถ้าเป็นคนหนึ่งจะดีมากเลยล่ะ อ๋อหนูปั่น ช่วยด้วยค่ะปั่นบาสค่ะ ฮัลโหลผู้ไลอยู่กับใครอะคะ อ๋อ โอเคน้ำหอมมีคนนึงจุกไปอยู่ ก็ปั่นเลยละกัน ปั่นต่อไม่รอแล้วนะคะ โอ้เวลาภาคฉุนกินนี่แบบ <coughs> รู้สึกบันเทิงมาก เพราะว่าเป็นคนชอบเล่นฉุนกินอะ หรือรันจวนนั่นแหละ รันจวนฉันมาแล้ว ข้างหลังมันเห็นเงาเลยค่ะ เอามาแล้วเหรอ อ่ะหิวให้หน่อยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ มีเราเจ็บอยู่คนเดียวน่ะ มันก็ช่างปวดใจจริงๆเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ปวดใจนะ ปวดใจ พบ เธออกหัก
แชมป์ตื่นแล้วเหรอ
แต่พอ พังรักมุกอะไรก็ไม่รู้ รันจวนตั้งขึ้นมาเองอะค่ะ รันจวนก็นึกว่ามันจะดีที่ไหนได้มัน sorry โอ้ my god เป็นมุกที่ แต้มแต่แดม สุดยอดเลย นะคะทุกคนค่ะ
แชมป์ไปไหน
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
อยู่ในบ้านนะคะวันนี้
โอ้ยไปออกมา
ไม่ได้นะคะคุณห้ามออกจากบ้านนะคะคุณใบเฟิร์น
งั้นหนูไม่เอาเครื่องไปก็ได้
ไป
แต่หนูจะเล่นเครื่องแชมป์
อนุญาตค่ะแบบนี้อนุญาตได้ค่ะ พอดีว่ารันจวนคุยกับ อีเครื่องประดับสมอนสี ขอเรียกว่าเครื่องประดับสมอนสีแล้วกัน
วาย
เครื่องประดับสมอนสีนี่คือมันดีจริงๆ
บ้านตรงนู้น
โอเคค่ะไปกันค่ะ
แชมป์ไว้ตรงนี้
โอเคค่ะกำลังไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะฉันจะไปช่วยเองค่ะ โอ้คุณรันจวนเบอร์2โอ้ my god คุณจะตายไม่ได้นะคะ ฉันไม่อยากให้คุณตายอะค่ะ โอเค ไปค่ะคุณรันจวนไม่บอลลี่เวิร์ก โอ้ my god มันไล่หนูแล้ว อะทำให้มันจบๆไป เป็นไงล่ะคะน้ำหอมเซี่ยววิ บอกเลยว่าสวย ปังไปเย่มากเลยมันจะไปตามเราต่อใช่ไหมวะ ไม่หรอกมั้งคะ ฉุนกลิ่นคิดว่ามันคงไม่ตามหรอกถ้ามันตามฉุนกลิ่นแล้วก็ เตรียมเครื่องแล้ว จุดดิคะสวย มีสิทธิ์ออกสองนะคะเนี่ย คุณรันจวนเบอร์2สู้ตายค่ะ บอกว่าตามมา เดี๋ยวขอไปเปิดกล่องก่อนนะคะ คุณผู้ชายก็เปิดไปก่อนเลยค่ะ โอเคครับ โอ้รันจวนตายอีกแล้วเหรอเพื่อน ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่ไหวจริงๆ โอเคค่ะ รู้ค่ะว่าไม่ไหว ขอที่พุ่งได้ไหมคะ ที่พุ่งมาค่ะ โอ้ my god ที่พุ่งไม่มี ต้องหลบก่อนนะคะ hunter มีตาแดงแน่เลย อ้าว hunter มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เรา ไปแล้วเราไปแล้ว โอเคเรารู้อยู่ค่ะว่าทางลับอยู่ตรงนี้ ฉีดกลับแบบสวยๆแล้วก็ ล่อง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ